สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดงาน Kraam International Symposium สองพันยี่สิบห้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยัง เอ็ม Tower ศูนย์การค้า เอ็ม Sphere เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ในการนี้ทอดพระเนตรการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและผ้าย้อมครามภายในงาน Kraam International Symposium สองพันยี่สิบห้า ที่เข้าร่วมโครงการพระดำริทั้งโครงการดอนกอยโมเดลวิทยาลัยชุมชนเส้นใยสร้างสรรค์ Carbon Footprint โอท็อปพรีเมียมผ้าชาติพันธุ์และงานจักสานอาทิกลุ่มทอผ้าทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครเป็นกลุ่มผ้าทอต้นแบบที่นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างสรรค์ผ้าที่ได้มาตรฐานและมีความเป็นสากล ต่อยอดด้วยการประยุกต์ลายผ้าเก่าผสมผสานข้ามลายใหม่ๆ กลุ่มผ้าทอลายมงคลมนตราธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งผ้าฝ้ายทอลายมงคลเป็นผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มทอลายแน่นสีไม่ตกและทิ้งตัวได้ดีดีเทลจังหวัดนครราชสีมาที่เน้นนวัตกรรมและการพัฒนาสู่ตลาดแฟชั่นผลิตภัณฑ์มีการผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมเข้ากับการออกแบบที่ทันสมัย และศูนย์การเรียนรู้ขวัญตาจังหวัดหนองบัวลำพูนำผ้าทอมือและลายผ้าไทยมาผสมผสานกับงานออกแบบที่ทันสมัยและมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะการใช้เทคนิคด้นมือ ต่อจากนั้นเสด็จขึ้นชั้น สิบสี่ ทอดพระเนตรนิทรรศการ Global Forum on Arts and Craftsmanship Hands Across Culture Kraam International Symposium สองพันยี่สิบห้า ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าครามไทยโดยจัดแสดงชุดที่ออกแบบจากผ้าไทยโดยนักออกแบบชั้นนำอาทิสิริวัณณวรี อิชชูไทยแลนด์ เจนสุดา และวิชรวิช เพื่อเพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาผ้าย้อมครามและงานหัตถกรรมไทยสู่สากลซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน จากนั้นทรงเปิดงาน Kraam International Symposium สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้ผ้าย้อมครามเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกและ Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามาเป็นแนวทางขับเคลื่อนบนแนวคิด Hands Across Culture เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับผู้เชี่ยวชาญช่างฝีมือและนักออกแบบในระดับนานาชาติรวมทั้งผู้บูรณาการองค์ความรู้ในหลากหลายสาขาที่เกี่ยวข้องอันจะนำไปสู่การยกระดับผืนผ้าและผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของไทยให้ได้รับการยอมรับในระดับสากล ในการนี้มีพระดำรัสความสำคัญตอนหนึ่งว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมแฟชั่นโลกให้ความสำคัญยิ่งในเรื่องของความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้กลับมาใช้ใหม่การบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับภูมิปัญญาพื้นถิ่นโดยต่อยอดสู่ผืนผ้าและผลิตภัณฑ์ให้มีความร่วมสมัยส่งต่อสู่ช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมและนักออกแบบรุ่นใหม่อันเป็นมรดกแห่งโลกอนาคตการขับเคลื่อนแนวคิด Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนคือการสร้างสรรค์ผลงานที่คำนึงถึงวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดำรงคุณค่าแห่งภูมิปัญญาที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทรงร่วมฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆประกอบด้วยหัวข้อมรดกแห่งงานหัตถศิลป์ศิลปะวัตถุไทย Musée des Arts Décor Décoratifs Soft Pacri The Thai Collection at the Collection at the Musée des Arts Décoratifs Paris France โดยนางเบทริช เคช ภัณฑารักษ์และหัวหน้าฝ่ายคอลเลกชันเอเชียและอิสลามจากพิพิธภัณฑ์ Musée des Arts Décoratifs หรือ เอ็ม เอ ดี กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความสัมพันธ์ทางศิลปะอันยาวนานระหว่างไทยและฝรั่งเศสซึ่งพิพิธภัณฑ์ได้สำรวจศิลปะวัตถุที่หายากและได้เก็บรวบรวมไว้ตั้งแต่ช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือเป็นสถาบันบุกเบิกที่ให้ความสำคัญกับศิลปะเอเชียโดยเฉพาะช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ที่มีการสะสมทั้งวัตถุจัดแสดงเครื่องแต่งกายและสิ่งทอเพื่อรวบรวมเทคนิคและลวดลายที่ครบถ้วนสมบูรณ์รวมถึงเครื่องกระเบื้องเบญจรงค์ที่ได้มาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และอัลบั้มภาพถ่ายประวัติศาสตร์หายากของราชวงศ์ไทยในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ รวมทั้งฉลองพระองค์ชุดราตรีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ตัดเย็บจากผ้าไหมมัดหมี่ไทยโดยห้องเสื้อบราวแมงซึ่งเตรียมนำมาจัดแสดง ในนิทรรศการ La Mort en Majesté ณ กรุงปารีสในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสความสัมพันธ์ทางการทูตไทยฝรั่งเศสด้วย หัวข้อการถักทออันทรงคุณค่าอดีตและอนาคตของงานหัตถกรรมไทยในพิพิธภัณฑ์วิกตอเรียและอัลเบิร์ต โดยนายหลุยส์คอปเปอร์สโตนภัณฑารักษ์ฝ่ายเอเชียพิพิธภัณฑ์วิกตอเรียและอัลเบิร์ตกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของทองถักผ่านผลงานเครื่องประดับชิ้นเอกทั้งสร้อยคอและต่างหูที่รังสรรค์โดยอาจารย์ช่างทองจากวิทยาลัยในวังหญิงด้วยเทคนิคการทำทองลงยาและงานเดินลวดทองละเอียดที่ถักทอเส้นทองเสมือนเส้นด้ายเลียนแบบรูปทรงของดอกปีบซึ่งเป็นการฟื้นคืนชีพเทคนิคช่างทองหลวงสมัยอยุธยาที่เกือบจะสูญหายไปให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และหัวข้อต่อยอดภูมิปัญญาการย้อมครามแห่งญี่ปุ่นโดยนายเคนตะวาตานาเบะผู้ก่อตั้งบริษัทวาตานาเบะจำกัดซึ่งกล่าวถึงประสบการณ์เกี่ยวกับกระแสอุตสาหกรรมที่ทำให้การย้อมครามดั้งเดิมของญี่ปุ่นค่อยๆเลือนหายซึ่งนายเคนตะได้ฟื้นฟูวัฒนธรรมครามแห่งโทกุชิมะให้กลับมาอีกครั้งโดยเล่าถึงกระบวนการผลิตครามแบบครบวงจรที่เรียกว่า Seed to Dye ที่ใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูกต้นครามการทำใบหมักครามหรือซูคุโมะไปจนถึงการย้อมสีธรรมชาติและการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยวิธีการหมักแบบโบราณที่ใช้วัตถุดิบธรรมชาติเช่นขี้เถ้าไม้ปูนเปลือกหอยและรำข้าวเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ในถังย้อมให้เติบโตกระบวนการนี้ไม่เพียงแต่สร้างสรรค์สีสันที่งดงามและมีมิติแต่ยังสะท้อนถึงปรัชญาความสมดุลที่ยั่งยืนระหว่างมนุษย์ธรรมชาติและงานฝีมือชั้นสูง ภายในงานยังมีการบรรยายองค์ความรู้ทางวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าครามไทยให้เป็นที่ยอมรับในตลาดสากลและผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นเมืองครามโลกหรือ World Indigo City ที่ยั่งยืนด้วย